สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับรายการจิตอาสาพัฒนาทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะรายการจิตอาสาพัฒนาในวันนี้ขอนำเสนอโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำรางขยีอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดราชบุรีค่ะสำหรับโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำรางขยีพร้อมอาคารประกอบอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีโครงการอ่างเก็บน้ำรางขยีอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกิดจากนายเสริมสุขอินคุ้มวงและราษฎรหมู่ที่2ตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีขอพระราชทานแหล่งน้ำเนื่องจากประสบความเดือดร้อนจากภัยแล้งเป็นประจำทุกปีขาดแคลนน้ำสำหรับการเกษตรและอุปโภคบริโภค พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการอ่างเก็บน้ำรางขยีพร้อมอาคารประกอบไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2563 เพื่อช่วยเหลือให้ชาวบ้าน บรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้งที่ชาวบ้านประสบมาทุกปีหากแล้วเสร็จจะเพิ่มการกักเก็บน้ำ 80,000 ลูกบาศก์เมตรบรรเทาความเดือดร้อน ชาวบ้าน 1,000 คน 343 ครัวเรือนและช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร 200 ไร่และนี่ค่ะเป็นโครงการพระราชดำริที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการจิตอาสาพัฒนาค่ะ